ได้ของ
This is special perform
อ๋อสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ
Payung Project
พจน์ คนยโสครับ
Remix.
ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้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 เอามากี่ตัวแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ตัวที่สองอันนี้คันนั้นลูกชายเอาไปแล้ว
อ๋อตัวที่สองเหรอ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ตัวนี้ซื้อไปอีกคันนึง ใส่อีกคันนึง ไปใส่ sub box ได้เนาะ
ครับได้เลยจบเลย อันนี้ก็เป็น
ลูก มาตลาด สังกะสีนะครับท่านผู้ชม
ไหนๆก็มาสมุทรปราการ
ผมว่าจะไม่มาแวะป๋านัดแล้วนะ แต่เดินผ่านมานะครับเห็นเขามุงกันแบบ เยอะมากอะมุงอะไรกันนักหนาเนี่ย เนี่ยมีทั้งคนด่าคน ไม่ด่าเต็มเลย ก็ดูอะไรกัน
เอ้าโอ้โหมาไม่ไม่
ป๋า
บอกไม่กล่าวกัน
เขาเขามามุงอะไรกัน
เขามาด่าผม แต่พอเห็นผมแล้วเขาก็ไม่ด่าแล้ว
อ๋อสวัสดีครับ พอดีพอดีพอดีผ่านมาก็เลยแวะ
โอ้สวัสดีด้วยนะครับคุณพจน์แล้วก็สวัสดีด้วย
กำลังกำลังเล่นกำลังเล่นกลอะไรให้เขาดู
ฮะ
กำลังเล่นกลอะไร
ไอ้นี่ไม่ไม่ใช่คนนี่ของจริง
sub box ที่ร้านก็มี
อ๋อ
อันนี้ โอ้นี่ไม่มีอ่ะตะกี้เข้าไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
วันนี้ทำไม
นี่ชุดนั้นใครสนใจบ้างนั่นสามหมื่นสามหมื่นหกเอาไปแล้วเนี่ยของเชวินน่ะ
วันนี้มาถ่ายบรรยากาศ
เล่นเล่นของใหญ่เล่นของใหญ่
วันนี้มาถ่ายบรรยากาศเห็นเอ่อคนมุงเยอะไงก็เลยต้องมาต้องต้องแวะมาหน่อยหนึ่ง
โห หมด ครับไอ้นี่ไอ้ตัวกล่องตัวนี้เหลืออยู่เหลืออยู่ติดมาใบเดียวหมด
อ๋อ
นี่ก็หมดพี่
ครับผมไปติดครับก็มันไปเสียบกับที่เสียบคนอื่นได้ไหมแปลง
ได้เลยครับได้เลย
มีไหมที่ร้านมีไหม
ครับอันนี้ผมจะเล่นแค่เนี่ยแค่
เคยซื้อไปชุดนึงแล้ว
ตัวนี้นะ จริงๆตั้งใจตั้งใจตัวนี้ว่าจะออกหลังตุลาไปแล้ว
เคยซื้อรุ่นนี้ไป
นะ แต่ตอนนี้เทสก่อน
หัวเลยวันนั้นซื้อไปสามพันสองแต่นานแล้ว
นี่เดี๋ยวเนี่ย
คันนึงลูกชายเอาไปกองแล้ว
นะ
ไอ้นี่มันไปใส่รถคัน
อันนี้ นะครับ อันนี้ไม่ต้องอะไรเลยนะผ่านเลยนะแค่นี้สายเส้นแค่นี้เล่นกับตัวเนี้ย นะครับ
อันนี้จะ test ตัวนี้แล้วป๋า
ใช่แต่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องบอกแล้วผ่านอยู่แล้ว
อ๋อครับ
อันนี้รอแล้วจบ
นี่เท่าไหร่
อันนี้สามพันแปดครับที่นี่เอาไปเลยไม่มีค่าส่งสามพันหกพี่คอมอุปกรณ์
เป็นไง
อันเนี้ยอันนี้ก็พอๆกันครับแต่อันนี้ไม่ง้อไม่ไม่มีอ่าไม่มี step up ไอ้หยิบ step up ให้หน่อย เดี๋ยว
ตอนนี้ก็
ขับ sub box สบาย
เอฟ ซี มาเต็มหน้าร้านนะครับ
มาเมื่อไหร่ก็เต็มมานั้นครับ อ่า
ของ ของไม่มีนะของไม่มีแต่ว่า
มันหมดครับ
แต่ว่าคนเยอะมากนะครับ
อ่ะเดี๋ยวขอคืนขอคืนนั่นนี่ก่อน จะโชว์ตรงนี้ให้เขาดูหน่อย
อ๋อ อ่าโอเค
ผมมาช้าไปนิดนึงลูกค้ายกไปแล้วตะกี้หมื่นสี่
อ๋อ